สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องของ ปันผลนะคะ เราเข้าไปดูนโยบายการจ่ายปันผลดูที่ เว็บไซต์นะคะ .or.th นะคะ เราต้องเข้าไปดู แต่ว่าหุ้นเนี่ยที่ระบุว่าจ่ายปันผลเยอะๆดีๆนะคะ บางครั้งก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าการจ่ายปันผลเนี่ยเยอะๆดีๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยแสดงว่าบริษัทจะไม่เติบโตนะคะ เหมือน STGT อย่างเงี้ยค่ะ นะคะนโยบายการจ่ายปันผลเยอะนะคะ แสดงว่าพอจ่ายออกมาแล้วเนี่ยคือเขาจะไม่ไปขยายกิจการของเขานะคะ ก็มันจะทำให้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยอดขายก็จะไม่ดีขึ้นนะคะกำไรก็จะไม่ดีขึ้น ราคาหุ้นก็จะตกลงในที่สุด นะคะ ในส่วนของทิสโก้เนี่ยอย่างพี่ก็จะแนะนำลูกค้าจะเป็นพวกทิสโก้อย่างเงี้ยค่ะ แต่นโยบายการจ่ายปันผลของทิสโก้ก็คือปีละหน นะคะ เราก็ต้องดูนะคะ แล้วก็การปล่อยสินเชื่อ loan growth ของเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ บริษัทผู้บริหารเนี่ยก็ระบุออกมาว่า ถ้าเกิดว่ากำไรเนี่ยของเขาเนี่ยน้อยนะคะ เขาจะเน้นเรื่องของการจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นมากกว่า เขาจะไปลดเรื่องของเงินเดือนพนักงานลดในส่วนของโบนัสพนักงานลงนะคะ เพื่อจะมาเอาเงินเนี่ยมาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะคะ ซึ่งก็เราก็เป็น แนวทางที่ในการตัดสินใจว่าเราจะซื้อหุ้นนะคะ ก็เป็นไอเดียนะคะ